ได้ทั้งหมด
นี่
อุ้ยมีลุ้นมีลุ้น
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยยังไงยังไงอุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เป๋าตุงนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นเกมแบบแสบสันกันดู เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเล่นเกมอะไร
ไปดูกัน
ก่อนอื่นนะครับผมเราไม่แนะนำให้เล่นกันนะครับผม
ใช่ครับไป
ไปมันเสียเวลาแล้วเราไปกันดีกว่า ไป เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดของทาง PG นะครับนั่นก็คือเกม
Cocktail Night ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเกมนี้กัน ว่าข้างในเกมนี้มันมีอะไรยังไงกันบ้าง
โอเค
แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนนะฮะเราไม่แนะนำให้เล่นนะครับแต่ถ้าใครสนใจอยากสนุกเร้าใจเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับแอดไลน์ไปที่ด้านล่างของเราได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไป
เริ่มต้น เรามาดูรายละเอียดภายในเกมก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่ป่ะ
นี่
อันนี้โอเค นี่ก็คือยังไงครับน้องหมึกอธิบายหน่อยสิ
นี่ครับนี่คือสัญลักษณ์ scatter จะเป็นอย่างนี้ นี่ Y สัญลักษณ์ Y อันนี้ก็ตัวที่แพงที่สุดครับน่าจะเป็นคอนยัก ไม่เคยกินเหมือนกัน
น่าจะอร่อย อะไรครับนี่
ลงมา
<laughs> และนี่ก็คือรายละเอียดภายในเกมนะครับผมมันจะเป็นยังไงอะไรยังไง
นี่ก็ ใช่ครับ
Y มาเป็นแบบไหน
ถูก
เอาเป็นว่าใครอยากรู้เข้ามาอ่านเองแล้วกัน
ใช่
เรื่องอะไรแค่นี้แหละพอเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย
ไปพี่หลาม
นี่เราจะสนุกสนุกกันนะอย่าไปซีเรียสอะไร โอเคผมขอเริ่มกดก่อนเลยแล้วกัน
นี่
ไป
ปั๊บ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  นี่เปลี่ยนเป็น Y เห็นนะ นี่เปลี่ยนปั๊บนี่คูณ Y ก็ได้เป็นคูณ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองไปต่อ
ปั๊บไปกันต่อ เปลี่ยนเป็น Y ดีอีกนี่ได้อีก คูณอีก ลุ้นเคมา ไม่ได้
โธ่
มา ปั๊บ
และแน่นอนนะภายในเกมเราก็จะมีอะไรนะพี่หลามคุณนี่คืออะไรอธิบายไปสิ
ต้องเป็น Y นะต้องได้เป็น Y ก่อนมันถึงจะ ได้เป็นคูณ2ทีละคูณ2ซื้อ feature ได้นะ ถ้าใครขี้เกียจหมุนอย่างพวกเราก็ซื้อ feature ได้เลย
อันนี้เรามาลุ้นๆกันก่อน
เรามากดธรรมดาก่อน อุ้ยมีลุ้นมีลุ้น
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยยังไงยังไงอุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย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 
อุ้ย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  เลยไปแล้ว
โธ่
โธ่ ได้แค่ลุ้นจริง
เดี๋ยวเราเพิ่มดีกว่า
เอ้ยเพิ่มเลย
เออ10มันดูแบบจิ๊บจ้อยไป
กดไป
30เลยดีกว่า
เอาที ไป auto ไปจะได้ไม่ต้องกด
อ่ะ auto ไปสัก30ไป
เออ
let's go
ไป ฟบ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 
มา
มาสิมา
ต้องมาแล้วจังหวะนี้
แล้วมีเจต่อยังไงโอ้โหมีแก้วเล็กด้วย ไป ได้มา144 บาท ถือว่าประเดิมสวยจังหวะนี้อ้าวมาอีก มาอีก มามีอะไรต่อไหมไม่มี42 บาท มี J อยู่ K ได้ไหม K แถว2ไม่ได้ มี A โอ้โห scatter โอ้โหมี10แถวแรกไหมมี10แถวแรกไหม
ไม่มี
ผมเป็นนั้นสวยเลยนะใช่ Y 2ตัวติดเลย โอกาสจ่ายนี่ถ้าจะ 100%
โอ้โหสุดยอดเลย
Y ก็ไม่ได้ใช้จังหวะนี้โอ้โหโอเค Q ไม่ K ลิ้นพันหมดละ
โอ้โหตื่นเต้นไงตื่นเต้น
เกมใหม่ไง เราก็หวังไปเยอะเหมือนกันนะ
ก็หวังเยอะเหมือนกัน
นี่10นี่ไง
มา
ใส่ไป15 บาทเอ๊ะแถวแรกไม่มี นั่นตัวแพงอยู่ ได้10มี K แถว2ไม่มี10มา ยังได้อยู่ มีอะไรต่อ ไม่มี
โจ
ไปเรื่อยๆลุ้นกันต่อไป
ไหลๆไป
ไหลเข้าใช่ไหม
ใช่ไหลเข้าต้องไหลเข้า
พูดถูกหูอยู่
มันต้องเข้าอยู่แล้ว
นี่หวังว่าหวังอยู่นะ
หวังอยู่แหละ
นี่ก็หวังอยู่นะอันนี้ตัวแพงครับ มา
มา
คูณ2มา39 บาท
เฮ้ยมีสั่นมีสั่น
สั่นสู้สั่นสู้โอ้ได้เอ3แถวไปแล้วคูณ8 61คูณ8
โอ้โหไปไงเรา
โอ้วันนี้มาดีจริงๆเจอเกมใหม่
500เกือบ600รอบนี้
ยังไง
ยังไงยังไง
ยังไงต่อ
อาการเป็นยังไงไหนบอกหมอ
โอ้ย scatter เรียงตัวสวยงามแต่ไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห scatter นี่ให้ลุ้นได้ตลอดจริงๆเชียว
ใช่
กำไรที่ได้มาเมื่อกี้เริ่มไปแล้ว
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
โอ้ ต้องสู้ต่อ
สู้ต่อไป
มาแล้ว ยังไม่คงยังไม่ได้ มา แบบนี้คิวแถวแรก
โอ้โห
โอ้โหถึงกับ rank up
level up
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
โอ้โห
อ๋อหมดรอบไป
หมดรอบแล้ว เพิ่ม bet ไปเลย
ไม่ เพิ่ม bet เลยเหรอ
เราจะเพิ่มไหมล่ะ
เอาดิแล้วแต่พี่เลย
เฮ้ยนี่
พี่หลาม
เพิ่มเป็น40แล้วกันเมื่อกี้ไม่เล้าใจ
ไป auto ไป
ไป auto อีก30รอบ
ไป
ฮึบ ไป let's go เป็นยังไงเรา
นี่ได้วายมา ไม่มีเอามีเว้ย เอาแล้วได้ต่อได้ต่อมีไหม
โอ้ย
184
พี่ขอรอบนี้พี่ขอ
ขอคืน ขอคืนได้มา224โอ้โห
มา อ้าว ไปแล้ว
ไวจัง ไวจัง
โอ้โถ
เฮ้ยเราต้องลุ้นกันต่อดิ
มา
ไปก็ว่า สวย ทำได้สวย ไม่ได้
คืออยากเห็น scatter มากเลยนะ โอเค
ถ้ามันยังไม่ได้นะเราคงต้องซื้อให้ทุกคนดูเอ้าวันนี้วายติดกัน2ตัวยังไงยังไงซิยังไงซิ240โอ้ ถ้าเป็น10ทั้งหมดนะ สวยเลย
ใช่
โอ้โห scatter ก็ล้อลอกจริงๆเชียว โอ้โหมาแล้วมาแล้วยังไงยังไง
scatter สักหน่อยนะ
แถวเยอะด้วยอาจจะมาอาจจะลงมาลงมาไหมลงมาสิลงมาสิสักนิดสักนิด
พี่ขอพี่ขอ
ยังได้อยู่ ไหลไปเรื่อยอะตอนเนี้ย เอาสิเอาสิกูไม่ยอมแพ้ กูไม่ยอมแพ้
ต้องได้มั้งแล้ววะ
ต้องมาบ้างแหละ
หมดรอบ
หมดรอบยังไงไปกดอีกสัก30ป่ะ
40เนี่ยเหมือนเดิมนะ เรา auto ไปอีก30ไป <coughs> โอมนะโม
กดสักทีเถอะ
โอเคโอเคโอเคไป let's go
ไป แถมเทอร์โบให้ด้วย
เฮ้ย
เผื่อหาว่าช้า มา ปั๊บ ปั๊บ
มา
เอมา เอเลย
ตกโอ้โห
คนละแก้วเลย เมากันตาย เอาอย่างนี้ก็โอ้โหได้ พอ
โอ้โห
คูณ4คูณ6เลื่อนแก้วมาแล้ว ให้พี่ได้ใช้บ้าง
นั่นน่ะสิ อาการเป็นยังไงเนี่ยอาการเป็นไง
อาการเริ่มเอิบ
นี่คือเกมเนี่ยสนุก
สนุกสนุก
แต่ติดอย่างเนี้ยจะเมาแล้วเหล้าเนี่ย
เหล้ามาเยอะเหมือนกัน มาเยอะไม่พอไม่มาเลย
นั่นน่ะสิ
โอ้โหดอกนี้แม่เฮ้ยขาดตัวเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
ยังไง
ขอพี่ขอ
ครับยังไง
พี่ขอ
พี่ขอพี่ขอขอคืนแก้วได้ไหม
น้องพี่ไม่เอาแล้ว
โอ้โห โอ้โหหนุนนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไง
โอ้โหนิ่ง
นิ่ง ยังนิ่งอยู่โอ้โห
โอ้โห
กูลุ้นเหลือเกิน
โอ้โหหมดแล้วเหรอโอ้โห
หมด โอ้โห
เสียใจว่ะ
ยังไงเราซื้อให้คนดูดูหน่อยไหม
อ่ะไหนๆก็รีวิวเกมนี้ละ
ซื้อ40นี่เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแต่ซื้อ10 บาทไปก่อน
ให้รู้ให้ดูไงให้ดูก่อนประกอบการตัดสินใจ
ให้ดูนะ ผมพูดเลยเกมนี้เนี่ยเราเล่นเพื่อความบันเทิง
บันเทิงอย่างเดียว
ใช่แต่ถ้าใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับแนะนำให้ add ไลน์
ลิ้นพันหมดแล้ว
ขออภัยครับผมแต่ถ้าใครอยากสนุกตื่นเต้นนะครับผมแนะนำให้ add ไลน์ไปที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง future นี้ดีกว่า
ลองดู
การซื้อ
750ไปก่อนเบาๆ
750นะฮะอยากรู้ว่าเป็นยังไงหน้าตาเป็นไงเกมใหม่นี้
ใช่
กดไปเลย
ขอโทษด้วย
นี่การหมุนฟรีจะเป็นอย่างนี้หน้ามาอย่างนี้
ติดหมุน
ติดหมุนไปแล้วกดเริ่มไป
โอ้โหเบาจัด รอนั่นไง มา ปั๊บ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  ปั๊บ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  เอาอย่างนี้ก็300ถูกแก้วฟ้าน่าเสียดายจริง เราซื้อไป750นะอย่าลืม เราต้องได้ก่อนนะ
นี่พอหน้ารางวัลก้อนโตมันจะเป็นอย่างนี้
คุณผู้หญิงนี่ถือว่าสวย
อยู่ในแก้วได้ไงก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิในแก้วใหญ่
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
เฮ้ย ภาษาอังกฤษนี่พูดได้
ได้
yellow
สีเหลือง
เฮ้ยเก่งนี่
เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรกันอะ มาอีก100โอ้โหมาอีกยังไงยังไงสิ มาอีก84 บาท ตอนนี้มาแล้ว530เหลืออีก6หมุน
6หมุนนี่คือแบบนี่คือเรา test ให้ดู
test ให้ดู
เป็นอย่างนี้
เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำไม่ควรเล่นเลยดีกว่า อันนี้เล่นให้ดูเฉยๆเพื่อความสนุกสนานกันไป
ใช่
มา ปึ๊บ มีเปลี่ยนมีเจต่อนะมีเจต่อคูณ10 170มีเอต่ออีกนะ มีเจอีก มีเจโอ้โห ดอกนี้250ได้คนอยาก อีก270ตอนนี้ไปพันแล้วตอนนี้ไปพันแล้ว ถือว่าไม่ร้อย ถือว่าดอกนี้1,400แล้วตอนนี้ทุกคน
โอ้ยสุดยอด
ได้มาเท่าหนึ่ง
ถือว่าของดีนี่
ยังไม่เท่าขาดอีก100ลืม
ใจเย็นสินี่คือแบบ future รางวัลก้อนโต นี่
มีโอ้โหนี่มีอยู่นี่มียืนนี่
รางวัลไม่กล้า
ไม่กล้าบางนา
ไปทำอะไรอ่ะ
ซื้อเฟอร์นิเจอร์มั้ย ได้บอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ พอดีบ้านอยู่
ไงโกโลก
บ้านอยู่บางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ เฮ้ยเป็นไง
รางวัล
พอขึ้น500ปุ๊บมันเปลี่ยนเลย
แก้วทองเนี่ยอย่างนี้ก็เมากันตาย
ก็นั่นน่ะสิ เฮ้ย
เล่นเก่งซะด้วย
เป็น <laughs> เรื่องธรรมดา
870 ดอกนี้
เป็นยังไงล่ะ ถือว่าดี
มาดีกว่ากดเองเยอะ
<laughs>
เหลืออีก3หมุน ได้อยู่ยังไงยังไงอีก280ถือว่าคุ้ม
ถือว่าดีนี่ยังเหลืออยู่นะ
ยังเหลืออีก2หมุน กดไป
นี่คือรีบแล้วใจร้อนละ
ใจร้อนอยากได้
ข้ามันร้อนใจ
ขออีกสัก 2,000
นั่นน่ะสิ
เอามาสัก 5-6 แถวลูก
นั่นน่ะสินั่นสิ อีกนิดนึงให้พ่อหน่อยลูก
PG ว่าวไหม ไม่ว่าวแต่ให้น้อย ต้องการเยอะๆ
<laughs> โอ้โห
โอ้ ได้ทั้งหมดสุทธิไป
รางวัลรวม
1,686
ถือว่าเป็นการทดลองฟิวเจอร์นี้ถือว่าดีเหมือนกัน
ทดลองถือว่า
สวยครับผม
ได้กำไรมา200
ถือว่ายังดี
ถือว่ายังดี
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ในการรีวิวเกมที่มีชื่อว่า
Cocktail Night ครับ
ครับผมก็เราเล่นเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม
ใช่
แนะนำว่าอย่าไปเล่นอย่าไปลองนะครับผม
ครับ
หรือถ้าใครสนใจนะครับอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับให้แอดไลน์ไปที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับผม
วันนี้ผมพี่หลามกับน้องหมึกขอตัวลาไปก่อนแล้วครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไรจะให้เรารีวิวเกมสล็อตอันไหน แล้วเจอกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ